Artist Talk คุยกันหน่อย
กลับเข้ามาใน Live at G อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในช่วง Artist Talk นี่เอง ครับผม ได้ครับ ดีครับดีครับ ต่อเลยครับ เอาที่สบายใจ ครับผมทำแล้วโอเค ได้เลยอ่ะช่วง Artist Talk นะฮะ อย่างที่สัญญาไว้ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนะฮะแชมป์เดอะสตาร์ สิบเอ็ด คนล่าสุดนั่นเองนะฮะอ่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องมาตัง <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้า อันนี้ก็เอาของเขาด้วยเลยเนี่ยเราอะ
อ๋อด้วย
ปะโทเอาของชาวบ้านเขาเอา prop เขากลับไป
happy อ่ะ ดีใจที่ได้เจอน้องพูดเลยค่ะ
อ่ะ ครับผม อันนี้ถือว่าครอบครัวเดอะสตาร์นะเขามาพูดคุยกัน
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ
คุณย่าคุยกับหลาน โอเคปะ
เอออันนี้เขาไม่รู้นะฮะอันยังไงก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มาพูดคุยหลังจากที่จบการแข่งขันไป
ค่ะ
นะครับ มาพร้อมกับหญิงกับเกรซทั้ง สามคน
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยการประกวดจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ได้มาเป็นศิลปินเต็มตัว เป็นยังไงรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ยังมันเหมือนกับยังไม่ชินกับคำว่าแชมป์เดอะสตาร์ผู้หญิงคนที่สองของเมืองไทย
อืม
แล้วก็อายุน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ยังยังยังไม่กล้าที่จะเรียกตัวเองว่าศิลปินเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เหมือนกับยังแบบเป็นนักร้องฝึกหัดอยู่อะค่ะ ซึ่งยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะ
โอ้ดีนี่ก็ตอบแบบถ่อมตัว
เออน่ารักอ่ะ
นี่ถ้าเป็นเราก็บอกว่า ก็รอคอยคำนี้มานานแล้วครับสำหรับผม
พี่พา
<laughs> โอเคโอเคโอเค
หลายอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าสังเกตดูได้ถ้าเกิดออกมาจากเวที The Star ออกมาจากบ้านหลังเนี้ยมันจะเหมือนกับว่า เขาจะถูกปลูกฝังมาเลยถูกสอนมาแล้วอะค่ะ คือมันจะค่อยๆมาทีละ step ถูกไหม
ค่ะ
อืม
เราจะรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเนาะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเดอะสตาร์เมืองไทยเนี่ยบ้านเนี่ยเหมือนกับฮาร์วาร์ดที่ต่างประเทศเลยทีเดียว
เฮ้ย
พี่เปรียบเทียบดีป่ะน้องจากฮาร์วาร์ดไหม
เออ
รู้จักค่ะ
ฮาร์วาร์ดหวัง
เอาไม่ใช่ไอ้บ้าไม่ใช่ไอ้นี่แบบ
จะเล่นว่า
มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ด
อ๋อ
ฮาร์วาร์ดอ่ะโถ่เอ้ยจะบอกว่าเออเขาสอนเด็กดีนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องมาตังมามาในฐานะศิลปิน
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
พร้อมกับซิงเกิลใหม่ของน้องด้วย
แรก ซิงเกิลแรกในชีวิตชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ใช่
อัศจรรย์ของหัวใจค่ะ
เออ
นี่ มาพูดถึงเพลงนี้หน่อยเพลงนี้แนวดนตรีมันเป็นยังไงครับ
ก็เป็นแนวป๊อปร็อกค่ะ มีกลิ่น
จ้ะ
อืม
อายของความเป็นร็อกนิดนึง แล้วก็
ครับ
เป็นดนตรีสด เป็น band วงดนตรีสดเลย
อืมอันนี้เราเราเรา
อืม
request เองไหมฮะมี request ไหมว่าอยากได้เป็นสดแบบนี้
ก็ก็อยากได้ ก็เลยแบบบอกบอกพี่โปรดิวเซอร์ว่า
อืม
อืม
ครับ
อยากได้แนวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือแนวที่หนูชอบที่สุดใช่ไหมคะเป็นแนวของหนูเลย
ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ฟังเพลงนี้ล่ะ ที่มาเป็น demo ของเราอะตอนนั้นมันรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นแล้วแบบดีใจมากคือ ฟังไปยิ้มไปมันรู้สึกแบบเ
อ่า
อื
ขินๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่
มอืม
ค่ะ
า
คือจริงๆพี่เข้าใจว่าคือเป็นเพลงแรกเนี่ยไม่ว่าจะออกมาในแนวไหนเนี่ยมันต้องเป็นความรู้สึกใหม่ของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะพูดถึงเพลงนี้บ้างเมื่อกี้เป็นแนวร็อกป๊อปร็อกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ชื่อเพลงอัศจรรย์ของหัวใจพูดเพลงนี้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
อัศจรรย์ของหัวใจ
ก็เหมือนกับจะเหมือนกับแทนคำขอบคุณขอบคุณแบบ
อืม
สำหรับทุกๆคนที่ให้กำลังใจมาแล้วก็แทนความรู้สึกที่ที่แบบตังมีให้กับ
อืม
แฟนคลับทุกๆคน
อืม
อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ืม
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเอาในมุมกิ่งนะในมุมที่เป็นคนดูแล้วก็เชียร์น้องด้วยอ่ะคือรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนเป็นคนที่คิดบวก
อืม อืม อืม
ซึ่งในเพลงเนี้ยมันก็เป็นแบบนั้นด้วยอ่ะนี่คือตัวตนจริงๆของหนูเลยป่ะมันออกมาจากตัวตนของเราเลย
Positive thinking
เออ
ใช่ค่ะคือเป็นคนเป็นคนชอบชอบเพลงความหมายบวกแล้วก็แล้ว
อืม
อืม
ก็ไม่ไม่ชอบเพลงช้ามากไม่ชอบเพลงเร็วมากชอบเพลงแบบจังหวะธรรมดาที่แบบ
มีจังหวะหน่อย
มีจังหวะหน่อย
ใช่ค่ะ
ดึบดึบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
ขยับตัวได้เออ
อ้าวก็ดึบดึบไม่ถูกเหรอดึบก็โยกไปทีละนิดไงมีจังหวะอ่ะคอยปรบมือเวลาไปขึ้นคอนเสิร์ตมันเล่นได้ไง
ดึบๆนี่ตัวอะไร
ค่ะ
อ่ะช่วยกันปรบมือหน่อยนะครับ
อืม
อ่ะใช่ไหม
อ่า
เออ
เพลงช้าจะปรบตรงไหนใช่ไหมเพลงช้าปรบไม่ได้ปรบ
ใช่ค่ะ
เออแต่
แล้วก็รออีกสองห้องแล้วมาปรบอีกทีมันก็ยากไงใช่ป่ะ
แต่บนเวทีเขาร้องได้ทุกแนวนะเพลงช้าเขาก็ทำได้ดีมากเออเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าแบบเนี่ยคือเพิ่งเจอน้องครั้งแรกไงแบบว่าในตั้งแต่เขาออกมา
เหรอ อืม อืม
คือตอนอยู่บนเวทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนจะอินไปกับเพลงช้าของมาตังแต่จริงๆแล้วหนูชอบเพลงที่เป็นมีเดียมมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่ได้รับแต่ละโจทย์มาล่ะเรามีการทำการบ้านยังไงถ้าสมมติเพลงที่เราแบบอาจจะยังไม่ได้อินมากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ต้องก็ต้องซ้อมทุกวันค่ะแล้วก็แล้วก็แบบถ้าถ้าไม่เข้าใจก็ถามครูแหม่มถ้าแบบเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจก็จะไปถามครูเอค่ะซึ่งก็ทำให้มีการเรียนรู้แล้วก็แล้วก็พัฒนาในสิ่งที่ไม่ได้ให้มันให้มันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขาเปิดรับอะไรใหม่ๆตลอด
อืม ดีอย่างเงี้ยดีนะไม่เต็มแก้วเออเติมเรื่อยๆเดี๋ยวก็
เออ
สบาย ดีดีเดี๋ยวว่าเมื่อกี้คือพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขาอยากฟังหนูร้องแบบสไตล์เพลงในในในแบบต่างๆเออโชว์นิดนึงได้ไหม
เออ อืม
พี่ขอ
<laughs> เออใครอยากฟังมาตังร้องเพลงบ้างคะ
พี่ขอพี่ขอ อยากฟังขอเสียงหน่อยเออ เอาเป็นเพลง Happy Birthday แต่ในสไตล์ต่างๆได้ไหมได้ไหม
นี่ให้โจทย์ยากน้องอีกแล้วไม่บอกน้องก่อนให้เตรียมตัว
ได้ไหมได้ไหม ไม่ต้องซีเรียสได้ไหมได้ไหมเอาเป็น Happy Birthday เวอร์ชันธรรมดาก่อน
เออ Happy Birthday เวอร์ชันธรรมดาของหนูอะมา
อ่ะ
one two three
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่
ลูกทุ่ง
โอ้โหอันนี้ไปอันนี้ ไปไปโจทย์ยากเลยทีเดียวอ่ะลูกทุ่ง
Happy Birthday ลูกทุ่ง
Happy Birthday ลูกทุ่ง
มา one two จ้า
เดี๋ยว
<laughs>
เออลูกทุ่งเลย
เออเออ
โอ๊ยขำ
จัดไปเลยลูก
นึกไม่ออก
น้องบอกว่าต้องมีเสียงเมโลเดียนขึ้นมาก่อนแต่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 
เออ จินตนาการเลิศอ่ะเออ
อ่ะลองดูลองดูลองดูน้องโชว์ศักยภาพไปเลยพี่เชื่อคนทั้งประเทศดูอยู่หนึ่งสองสาม
ทั้งประเทศเลยเหรอคะ
จากประเทศจริงๆ
ทั้งประเทศเลยจริงๆ
ของพี่ on air นี่ไปถึงต่างประเทศออสเตรเลียนี่ดังมากโอเค
ทั้งประเทศเลย
โอ้โห
Hello everyone welcome to Live at G โอเคนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฝรั่งมา
ยะ เออ
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
เฮ้ยเลิศมันเลิศตรงนี้
เด็กมีของน้องครับจะเอามาดองไว้ทำไม
เออ
มีของก็ต้องโชว์
พูดเลยว่ารายการเราเป็นรายการแรกและรายการเดียวที่น้องจะร้อง Happy Birthday ในเวอร์ชันลูกทุ่ง
เออปะโทพี่อยากฟังแนวเร็กเก้
พอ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 แล้วพอแล้ว
เอาพอโอเคพี่บอกแค่นี้บอกแค่นี้บอก
คือต้องบอกว่ามาตังเป็นคนที่ร้องเพลงได้ทุกแนวจริงๆแต่ที่ถนัดและชอบมากที่สุดคือ
สงสารน้อง ใช่
pop rock นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแนวร็อก
แล้วในการทำงานที่แบบเป็นครั้งแรกของเราทุกอย่างเข้าห้องอัดครั้งแรกด้วยนะรู้สึกไงมั่งเป็นการทำงานเป็นไงมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ก็เหมือนเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็
อืม
อืม
มันยากไหม
เราเรายังใช่ค่ะก็ยากซึ่งอย่างอย่างอย่างเพลงอัศจรรย์ของหัวใจก็คือเราเราเป็นคนเหมือนกับเริ่มต้น feeling เริ่มต้นแบบ
อืม
inner คือเราต้องคิดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราเป็น original ไงเราเป็น
ครับ
ใช่ค่ะก็ก็ยากนิดนึงค่ะแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
original เพลงนี้ อ
นี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยแฟนคลับก็อยากฟังได้ได้ฟังบ้างยังได้ฟังบ้างแล้วเหรอร้องได้ยังเฮ้ย
ื ม โหลดหรือยังอันแน
โกหก่ไม่ได้นะครับหลอกลวงที่โดนจับนะครับผมเนี่ยโดนจับนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กมีผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเขาเอ็นดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่นิกพี่ดี้นะครับป๋าเต้พี่ไฮอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ โหผู้ใหญ่ทุกท่าน
ได้เจอพี่ๆเขาพี่เขาให้กำลังใจให้คำแนะนำอะไรกับเราบ้างไหม
ก็บอกว่าให้เราตั้งใจตั้งตั้งใจแบบทำงานแล้วก็ตั้งใจเวลาโชว์ก็อย่าอย่าเครียดอย่าอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง
อืม อืม
อืม
กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมนั่นก็ดีเขาให้คำปรึกษาที่ดีนะฮะเพราะว่าจริงๆผู้ใหญ่เนี่ยเขาผ่านเอ่ออะไรนะเขาเรียกประสบการณ์มาเยอะ
อืม อืม ประสบการณ์มาเยอะใช่แล้วค่ะอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้ซิงเกิลแรกของน้องมาตังแต่รู้กันหรือเปล่าว่าเขาก็กำลังมีผลงานอีกหนึ่งอันด้วย
อะไรฮะเป็นนักแสดง
ซึ่ง นักแสดงเหรอคะไม่ใช่ใช่ไหมคะยังไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องเนี่ยเขาได้ไปประกบคู่กับพี่เบิร์ดเลยเป็นคอรัสให้กับพี่เบิร์ดนะคะในเพลงของละครบัลลังก์เมฆใช่ไหมคะใ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ห้น้องเล่าเองให้น้องเล่าเองดีกว่า
ก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่ารักให้พอดีค่ะจะเป็นเพลงประกอบละครบัลลังก์เมฆซึ่งขับร้องโดยพี่เบิร์ดแล้วก็หนูกับพี่แก้มเป็นคอรัสให้
อืม อ๋อเหรอโหยี่ต้องซ้อมกันเยอะไหมฮะ
ก็อย่างหนูก็คือพี่แก้มเขาจะคิดลายไว้แล้วค่ะลายประสานหนูก็จะแบบไปเติม
ครับ อืม ไปเติมอีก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 ร่องหนึ่งนะฮะให้มันเต็มแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
แล้วมีโอกาสได้ร้องพร้อมพี่เบิร์ดยัง
ก็มีไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะ
อ๋อไปถ่ายมีแล้วด้วย
จริงๆเขาเจอพี่เบิร์ดตั้งแต่ในบ้านแล้วตอนที่แข่งใช่ไหมคะเป็นไง
เลิศนะ
ค่ะ
บ้าง
พี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง
ประทับใจนะพี่อิจฉามากพี่พูดตรงๆพี่อิจฉาค่ะ
คือ
เออ
คือเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองมีวาสนามากเลยแล้วก็เหมือนกับเป็น
อืม
คือเกิดมาครั้งหนึ่งได้ร้องเพลงคู่กับพี่เบิร์ดคือมันสุดยอดจริงๆตั้งแต่เกิดมา
มันฟินนะ
พี่เนี่ยฝันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
พี่อยากเจอพี่เบิร์ดมาก
เจอยังคะ
พี่ไปสนามกอล์ฟหลายทียังไม่เจอพี่เบิร์ดเลย
ฮะ พี่เบิร์ดไหนอะคะ
อ๋อนั่นธงชัยใจดีคนละธงชัย
โอ๊ย โอ๊ย พี่เบิ
แต่พี่ไม่แต่พี่เบิร์ดจริงๆเป็นขวัญใจที่บ้านพี่อยู่แล้วพี่จำได้เลยพี่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตครั้งแรกคือบ้านอยู่หาดใหญ่
ร์ด เออ
แล้วพี่เบิร์ดเนี่ยโอกาสไปหาดใหญ่เนี่ยยากมาก
อืม
พี่ซื้อบัตรไปอยู่หน้าเวทีเลยเออ
อืม
ไม่มีอะไรแค่อยากโม้แค่นั้นแหละ
เอ้า
เดี๋ยว
เออ
ช่วงต่อไปอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะไปโชว์น้องมาตังนะฮะซึ่งเป็นสดๆนะฮะครั้งแรกในรายการของ Live at G เลย
ใช่ ใช่ให้น้อง ไปตั้งสติเตรียมตัวก่อน ออกไปห่างๆพี่ภาคนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะน้อง
ครับผมโอเคอ่ะ
เชิญน้องมาตังค่ะ
โอเคปรบมือให้มามาตังหน่อยครับโอเค น้องดูกลัวๆพี่นะ
น้องกลัวอะไรกิ่งว่า
น้องไม่ต้องซีเรียสนะครับทุกคนเจออย่างนี้หมดเลยนะฮะโอเค
<laughs> โอเค วันนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้ได้เห็นมาตังในเวอร์ชั่นที่แบบหลายคนน่าอยากเห็นความน่ารักของน้อง Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ยนะเออชอบอ่ะ
ใช่ มันน่ารักอยู่แล้วนะฮะเอาตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยนะฮะคงอยากที่จะได้ดูนะฮะสดๆนะครับกับช่วงนี้อยู่ดีๆก็อยากเล่นซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดของน้องนะฮะอัศจรรย์ของหัวใจจากมาตัง
เออ
เดอะสตาร์ 11 ขอเสียงปรบมือ
เป็นสิ่งที่เกินคาดฝันเรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้น สิ่งที่ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันกลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้นคืออัศจรรย์ของหัวใจ อาจเป็นฝันที่มากกว่าฝันเมื่อมีเธอนั้นยืนอยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ที่ฟ้านำพาเธอมาโดยไม่ตั้งใจ เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามาก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัวใจ
โอเค โอ้โห
เก่งมากเพราะมาก
สุดยอด สุดยอดนะฮะ จบไปแล้วอัศจรรย์ของหัวใจนะฮะเป็นไร
น้องเพราะมากเลยอ่ะ
เป็นไร อะไรนะ
ร้องเพราะมาก
น้องเคลิ้มนะ โอ้เนี่ยร้องเพราะขนาดนี้
พี่สมัครเป็นเอฟ ซีน้องค่ะ
เอ อ เพราะขนาดนี้ต้องไปเรียนร้องเพลงที่ร้านเขานะฮะ
ชอบเนาะ โอ้ยให้เขามาสอนหนูด้วยค่ะ
โอเค โอเค โอเค
แม่
อ่ะอ่ะโอเคนะครับ
ร้าย
เมื่อกี้เราดูไปเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายอยากให้ฝากผลงานหน่อยนะฮะรหัสดาวน์โหลดเรามียัง
ค่ะ
มีแล้วค่ะ
นี่
อืม
ค่ะก็ฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกของมาตังนะคะ ชื่อเพลงว่าอัศจรรย์ของหัวใจค่ะ ก็เป็นเพลงความหมายดีๆนะคะ แนวป๊อปร็อกก็ยังไงก็ ฝากติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยฟังกันเยอะๆค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ดอกจัน หนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็ เค เค Box และ iTunes ค่ะ
เอ่อตามมาตังได้ที่ไหนบ้างโซเชียล
ใช่แล้ว
ไอ จี ไอ จีน้อง
เออ มีไอ จี ไหม
ก็ ไอ จี มาตัง underscore เอ็ม ที ค่ะ
ค่ะ
เอ็ม ทีมาตัง underscore ก็ เอ็ม ที
ใช่ค่ะ
จ้า
นะครับ ก็เข้าไปติดตามได้ เพราะว่าเขาจะอัพภาพอะไรนู่นนี่ของเรานะฮะเล่น
ค่ะ
อืม
เล่นโซเชียลแล้วใช่ไหม
เล่น
ค่ะเล่น
โอเค
ได้แล้วเนอะแล้วเดี๋ยวเร็วนี้จะมีคอนเสิร์ตไหมให้แฟนๆได้ตามไปดูเดี๋ยวมีไหม
ได้แล้ว
เออ งานจงงานจ้างอะไรเงี้ยบอกถามบอกพี่ก็ได้
ไปตามไปติดตามตารางงานของหนูได้ที่ไหนกันบ้างคะ
ยังยังยังใช่
ยังไม่ confirm
ยังไม่ยังใช่ไหมเออ
ค่ะยังยังไม่ confirm ค่ะ
ครับผม
โอเคก็รอติดตามกันได้นะคะซิงเกิลแรกของน้องนะคะรวมถึงเพลงที่ร้องกับพี่เบิร์ดด้วยชื่อเพลงอะไรนะคะ
รักให้พอดีค่ะ
ครับ
ก็ยัง
โอ
ผม
ไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เค
เร็วๆนี้จะได้ฟังกันค่ะ
ครับผมไงวันนี้ขอขอบคุณน้องมาตังด้วยนะฮะ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ะ